กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาในช่วงนี้เนี่ยนะคะ บรรยากาศการลงทุนในวันนี้เนี่ยถือว่าร้อนแรงจริงๆนะคะ
ค่ะ
ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเกือบ ห้าสิบ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาท ไปประเมินสถานการณ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ ว่าทิศทางการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ พูดคุยกันกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณประกิตวันนี้ขึ้นมาเกือบ ห้าสิบ จุดมัน
อืม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างคะในมุมของคุณประกิต
ก็ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าคือการกลับมาของนักลงทุนรายใหญ่นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างชาตินะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเท่าที่เซอร์เวย์สำรวจนักลงทุนรายใหญ่นะครับในประเทศไทยที่ดังๆหลายๆท่านเนี่ยก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็ยังไม่ได้กล้าลงทุนอะไร แต่พอเจออาการมูลค่าการซื้อขายปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นที่คาดเดาได้ครับว่าน่าจะเป็นการกลับมาของนักลงทุนเหล่านั้นนะครับ ส่วนนักลงทุนรายย่อยในประเทศซึ่งติดหุ้นอยู่ก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับพอตลาดปรับเพิ่มขึ้นมาเขาก็เป็นฝ่ายขาย เราก็โชคดีที่พอเขาขายเยอะเราก็ได้ต่างชาติเข้ามาช่วยซื้อด้วยรวมไปถึงสถาบันในประเทศนะครับ
ค่ะ การกลับเข้ามาของนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยนะคะ จะมาเพียงแค่ช่วงสั้นๆ หลังจากที่ตลาดเห็นตลาดหุ้นไทยปรับลงไปลึกๆนี่ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือผมมองว่ามันเอ่อเขาน่าจะเน้นไปทางด้านในช่วงระยะสั้นเนี่ยก็คงเป็นเน้นไปทางด้าน
อืม
trading นะครับซื้อมาขายไปเอ่อโดยตามหลักการของการลงทุนแล้วเนี่ยคือจะไม่เกาะขบวนขึ้นไปด้วยเนี่ยก็ก็ไม่ใช่วิสัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เพิ่มน้ำหนักการลงทุนแต่ว่าก็ยังระมัดระวังกันอยู่อันนี้คือนักลงทุนของไทยนะครับโดยที่เป็น
ค่ะ อืม
ค่ะ
รายใหญ่แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยผมก็คงเดาใจเขาไม่ถูกว่าการกลับเข้ามาซื้อครั้งนี้เนี่ยจะจะเป็นในเรื่องของ middle term ถึง long term ไหมแต่ส่วนของสถาบันในประเทศน่าจะเป็นเรื่องของการปรับพอร์ตมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยก็ยังสบายใจไม่ได้นะครับเพราะไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วเขาจะดักขายไหมโดยเฉพาะในส่วนของนักลงทุนต่างชาตินะครับ
ค่ะ อย่างนั้น เอ่อ ถ้าเรามองทิศทางในสัปดาห์นี้กรอบที่คุณประกิตมองไว้น่าจะประมาณเท่าไหร่บ้างคะ
อย่างแรกก็มาถึงแล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับพอมันมาถึง
ค่ะอืม
ตามหน้าที่ก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามัน
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
มาไม่ถึงก็ไม่ต้องปรับเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านจริงๆมันก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คงเป็นแนวที่ที่ทุกคนโฟกัสไว้นะครับโอกาสไปถึงมีมากไหมมีมากนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อโมเมนตัมของการปรับเพิ่มขึ้นมาวันนี้เนี่ยมันเห็นอย่างที่เมื่อกี้ได้แจ้งไปก็คือว่านักลงทุนเขาเริ่มกลับเข้ามาซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันเพิ่งพลิกฟื้นขึ้นมาเองโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งพื้นที่ในการเก็งกำไรเนี่ยมันมีอีกเยอะไงครับก็เป็นไปได้น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ตลาดเนี่ยขึ้นเทส หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ นะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความคาดหวังในเชิงบวกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีเรียนะครับที่ผลการสำรวจของบลูมเบิร์กเนี่ยปรากฏออกมาชัดว่ามันค่อนข้างก้ำกึ่งระหว่างอนุมัติกับไม่อนุมัตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเก็งกำไรขึ้นมาได้ว่าซีเรียอาจจะสหรัฐสภาคองเกรสอาจจะไม่มีการ โหวตผ่านนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการทางทหาร อย่างที่สองนี่ก็มีการเก็งกันไปว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีการลดขนาด คิว อี น้อยกว่าที่ตลาดคาดหวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องให้เก็งกำไรอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
บวกกับเราก็เริ่มได้เห็นค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่านิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสพวกนี้เนี่ยมันเป็นกระแสทำให้เราหลงเข้าไป แต่ถ้าเรื่องมันไม่ได้ออกมาอย่างที่คิดก็ก็ตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆ ถ้าหากว่ามองบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เปิดตลาดในส่วนของสหรัฐดาวโจนส์นั้นก็ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
จุดแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่านักลงทุนไม่ค่อยจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของซีเรียมากสักเท่าไหร่แล้ว มองแนวโน้มในลักษณะแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่ามันออกมาในเชิงของการยอมรับว่าจะไปโจมตีนะคะ หรือว่าออกมาในเชิงที่จะไม่โจมตีเองเนี่ย บรรยากาศการลงทุนในวันพรุ่งนี้มันจะแตกต่างกันมากหรือน้อยแค่ไหนอะคะ
คือถ้าออกมาว่าจะไปโจมตีตลาดเราก็คง drop ลง แต่ว่าผลคงไม่ได้ออกมาคืนนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นคืนวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ถ้าออกมาว่าโจมตีตลาดบ้านเราก็คง drop ลงบ้างอยู่แล้ว แต่คงลงไม่เยอะ
ค่ะ
เพราะเรายังได้พลังงานเป็นตัวช่วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าออกมาว่าไม่โจมตีนี่คราวนี้ก็บูมเลย ตลาดเราก็คงเล่นกันมันเลยนะครับ ก็
อืม
อืม
มีโอกาสที่จะไปได้ค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะถูกถ่วงโดยกลุ่มพลังงานบ้างนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วประเด็นข่าวในบ้านเราล่ะคะ ช่วงนี้มีน้ำหนักบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็มีน้ำหนักมากนะครับ เพราะว่า พอสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันก็เริ่มสงบลงบ้างชั่วคราว ก็กลายเป็นว่าตลาดก็เริ่มเก็งกำไรว่าน่าจะมีการนำพรบเงินกู้สองล้านล้านเนี่ย เข้ามาพูดคุยกันในสภานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอความไม่ชัดเจนแบบนี้มันก็มีการเก็งกำไรเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็สรุปแล้วเนี่ยหลังจากที่เราอยู่ในบรรยากาศเชิงลบกันมาค่อนข้างนานนะครับ เรื่องเดิมๆค่อนข้างนานเนี่ยพอมาเป็นสัปดาห์นี้มันก็พลิกกลับมาเป็นการเก็งกำไรว่าทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้หุ้นขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นได้อีก โอกาสแบบนี้เนี่ยเราควรจะไปซื้อหรือทยอยเก็บสะสมหรือว่าจะขายก่อนดีคะ
ก็ควรใช้กลยุทธ์แบบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือซื้อบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
น้ำหนักการลงทุนก็อาจจะยังแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นไปทางด้านพวก High Dividend เป็นหลัก เพราะว่า หลายๆหุ้นหลายๆตัวมันก็ลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าซื้อในระดับราคาปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังได้ Dividend เนี่ยคิดออกมาก็ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีหลายตัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปหาพวกหุ้น High Dividend ไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดตลาดพลิกกลับขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ถือว่า safe เลย เพราะเราได้ซื้อของที่จุดต่ำสุดแล้วก็ได้ dividend ดีด้วยนะครับ แล้วเราก็อาจจะได้
ค่ะ
capital gain แต่ถ้าตลาดปรับตัวลดลง หุ้นเหล่านี้เราก็ยังมีพื้นที่เหลือจาก dividend นะครับ มันก็จะเป็นตัวชดเชยความเสียหายจากผลขาดทุนได้นะครับ
ค่ะเอ่อแล้วกลุ่มไหนบ้างไหมคะที่เราควรจะหลีกเลี่ยงหรือควรจะรอๆไว้ก่อนในช่วงนี้อะค่ะ
ตอนนี้ผมว่ากลุ่มที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็มีอยู่สองกลุ่มหลักๆนะครับ ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในประเทศ เช่น พวกกลุ่มค้าปลีกนะครับ
ค่ะ
เอ่อ กลุ่มพวกสินเชื่อส่วนบุคคล พวกนี้เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงไว้ก่อน แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มอสังหานะครับ ถ้าเราสังเกตคือกลุ่มพวกนี้เนี่ยวันนี้ไม่ค่อยฟื้น
อืม ค่ะ
แต่ที่ฟื้นแรงส่วนใหญ่เป็นหุ้นใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ หรือกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคในประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยขึ้นมาถึงระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เห็นแล้วนะคะ แนวต้านถัดไปเรามองไว้สักเท่าไหร่ หรือว่ามีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาเนี่ยแนวรับเท่าไหร่ที่จะแข็งแกร่งอะคะ
คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวที่คาดหวังต่อไป หลังจากที่ขึ้นมาถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แล้ว ส่วนแนวรับเองเนี่ยก็คาดหวังว่าอย่าไปลงต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ก็หมายความว่าผู้ที่ซื้อตั้งแต่ราคาเปิดตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนได้นะครับ
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้คนที่อยากจะเข้าไปเก็งยาวๆหน่อยต้องใจเย็นรอกว่านี้ไหมคะให้มัน
อืม
take size ให้ชัดเจนก่อนไหม
ก็จริงๆแล้วควรต้องรอให้ทุกอย่างชัดเจนแล้วค่อยเข้านะครับ
ค่ะ
มันถึงจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
แต่ถ้าคิดว่าไม่เข้าแล้วจะเครียด ก็อยากเข้าก็เอาเลยครับ
กลัวตกรถไฟประมาณนี้เพราะมันขึ้นมาเร็วเหลือเกินเลยคนบอกว่าเข้า
<chuckles>
ครับ
ดีไหมเข้าดีไหมอย่างเงี้ย
อา
ครับ ครับ
กลัวจะเป็นแค่รถไฟฟ้านะ จอดสถานีถัดไป
ครับ
ไปไม่ยาว
<chuckles> อ่าค่ะ ถ้าหากว่าเรามองในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ บรรยากาศการลงทุนนั้นอาจจะยังต้องมีอีกหลายประเด็นที่ต้องรอติดตามเนี่ย เราจะให้น้ำหนักความสำคัญกับประเด็นไหนที่เพิ่มเติมในรอบสัปดาห์บ้างไหมคะ
ก็สัปดาห์นี้ก็ติดตามเรื่องเดิมนะครับสามเรื่องนะครับ
ค่ะ
ก็หนึ่งซีเรียจะเอายังไงนะครับ อย่างที่สองก็แนวโน้มของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับแล้วก็อย่างที่สามก็เป็นเรื่องของการเมืองในประเทศ
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญต่างๆนะครับทั้ง
อืม
ค่ะ
ของจีนเอง เยอรมันเอ่ย ยุโรปเอ่ย สหรัฐเอ่ย พวกนี้ก็ต้องตามติดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่โดยแลโดยรวมแล้วตัวเลขเศรษฐกิจผมว่ามันออกมาในแนวโทนโทนโทนบวกอยู่แล้ว เพราะว่าไตรมาสสามเป็นช่วงที่แนวโน้มมันจะดีขึ้นกว่าไตรมาสสองในทุกๆทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ตัวเลขเศรษฐกิจก็เลยคิดว่าน่าจะออกมาในเชิงบวกอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนที่เราต้องติดตามจริงก็อย่างที่ได้แจ้งไปคือก่อนหน้านี้คือสามเรื่องใหญ่ซีเรีย
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็การเมืองนะครับ
อืมค่ะ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณประกิต
ขอบคุณ
ครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีค่ะ
รับ
ค่ะพูดง่ายๆว่าช่วงนี้ใครที่อยากจะเข้าไปลงทุนแล้วยังรอได้รอก่อนดีกว่าให้มันเห็นความชัดเจนกันนิดนึงเพราะช่วงนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณประกิตบอกมันก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ บางคนบอกว่า โอ้โฮ วิ่งขึ้นมาแบบนี้นะ อยากจะรอเหมือนกันแหละ แต่กลัวตกรถนะคะ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ
ค่ะ
ประเมินสถานการณ์การลงทุนให้ ติดตามกันอย่างทุกวันเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณผู้ชมเองเนี่ยสามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างเหมาะสมด้วย
อืม
บางคนบอกว่ารับความเสี่ยงได้น้อย
ค่ะ
ก็พักรอสักแป๊บหนึ่งก็ได้ เพราะวันนี้ขึ้นมาค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ค่ะเพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกวันนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเรารายงานเป็นเป็นประจำด้วยนะอ่ะยังไงก็ตามย้ำอีกครั้งนะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ
ช่วงนี้ใครที่อยากจะเข้าไปจริงๆเนี่ยคุณประกิตแนะนำหุ้นที่ให้
ค่ะ
High Dividend ส่วนกลุ่มที่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ
อืม
กลุ่มอุปโภคบริโภค สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะรวมถึงกลุ่มอสังหาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวของการลงทุนแบบนี้นะคะ ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา สองทุ่มค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ